สวัสดีครับ ผมบ่าวเกมนะครับเซลล์ไคโรคูตานนี่ก็ ส่งของนะครับ ติดจอบสองขั้นสุดท้ายอยู่ที่ชุ่มนะครับ มือนี้ก็ มาโดย อบอุ่นนะครับ คนทรงติดต่ำนะครับ กับเอาน้องพี่เก่า
ก็ลอตเตอรี่บ้างไสครับนี่
อ่า พี่ออนตานะครับบ้านยางชุมน้อย มีลูกค้าเอารถ แอล สามหกเทิร์นนะครับไอ้ก็มาทาก่อนรับครับผม ไอ้แล้วว่าอยากได้ช่วงเช้าครับบ่าวเกมจัดให้ นะครับ อาจจะเป็น สองขั้นสุดท้ายของปีนะครับ เป็นรถเทิร์นนะครับ แอล สี่ศูนย์สองแปด เอส พี ตัวนี้ก็เป็นรถ แอล สามหกง่ายแล้วนะครับ รถปีห้าสี่ แอล สามหกครบชุด ครับอุปกรณ์ บ่าวเกมจะ ให้ราคาไอ้เราอยู่สองแสนสามนะครับ ร่วมโปรนะครับองค์ชั่นรถใหม่ ไอ้เราเป็นลูกค้าเกรด เกรดดีนะครับโปรดังใส่คนขับนะครับส่วนลดดอกเบี้ยหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับ ตัวนี้ก็น่าจะพอเนี่ย แนะนำเป็นภาพบรรยากาศนะครับ หน่อยนะครับซื้อเหรียญเนาะ ตัวนี้ก็ ลูกค้านะครับอยากให้ เบ้าเกมกับเบ้ารบนะครับตรงนั้นในจัดให้ มุดเข้ามานะครับอันนี้เป็นถนนทางเข้าบ้านเปิดไทยเรา จัดให้ได้ครับ
ถอยมา สุดยอดโคตร
นี่ครับ ไอ้ต่ำมาซอยนะครับผม ขนส่งมาคนจัดให้ครับ ไอ้แล้วอย่าง เอามาจอดได้บ้าน <laughs> นะครับ
แบบแคบครับผม
เออ
ถูกครับ
อ่า อีกเคสนึงเดี๋ยวตามไป พี่ออนก็อยู่ฟังคุณนะครับท่านหนึ่ง นะครับตอนนี้เอาน้องก็พี่ตั้ม ใส่โรตเตอรี่เอารถกลับนะครับผม แน่นครับ
เออ
เอาอะไรอีกงำ ครับตอนนี้ลูกค้าก็
อันนี้บ่เอาบ่น
สั่งล่านะครับสั่งล่า สั่งล่าซ้ำสมาชิกในครอบครัวนะครับผม พอแล้วก็ หมดน้ำมนต์นะครับ อยู่น้ำจักปีพอขั้นนี่
ได้หาสี่
หาสี่ สิบสิบกว่าแล้วครับเนาะสิบกว่า สิบกว่าปี ไอ้สปริงแตงมาใส่ไอ้
เอาว่ามันขึ้นบ่ได้
โอ้ ก็น่าจะบ่ได้ลงรายละเอียดอย่างไรนะครับเนาะ
แม่น
อ่าเคยใช้รถแล้ว
เป็นอันเดียวกันกับตัวสามหกแต่ว่ามันปรับเกียร์ข้อมาใหม่ เออมันจะสะดวกขึ้นเนาะพ่อเนาะ อ่าการถอยหน้าถอยหลัง
แต่ว่าตัวนี้นี่
เอาไว้ดึงขึ้นเอาไว้ดึงขึ้นแม่นครับผม
เอาไว้ ซื่อ
แต่ก็บ่เรียกเอ่อบ่เรียกค่าเหยียบค่าอันแซ่นะครับเนาะการใช้งานแต่ก็ตัวใหม่เขาเพิ่มเติมมากคือเบาะเป็นเบาะสปริงปรับได้นะครับผม เบาะแบบหกสอง
แล้วแต่มักสูงมักต่ำ
แม่นครับ
ปรับได้
แล้วก็ อ่าเส้นเซอร์กรองนะพี่เด้อเส้นเซอร์กรองอากาศ อ่าถ้ากรองเขามันตันมันจะห้องเงินเตือนเฮาอยู่ดอกแล้วก็หาสิบชั่วโมงแรก
อันไหนครับเว้ย
อ่าตัวนี้จะเป็นดิจิตอลนะพอเนาะ
มันตัดทำไรเลยอย่าว่าไถหน้าในสองไรก็ตัด
อ่า <laughs>
ถอดออก
แม่นแม่นครับนั่นแหละครับคือ safety มันตัวนี้หาสิบชั่วโมงแรกเปลี่ยนถ่ายได้พี่เด้อ หาสิบชั่วโมงแรกเขาจะมีการเปลี่ยนถ่ายตอนนี้ศูนย์จุด
บ่ได้เสียหยังดอกเนาะ
อ่าแม่นครับผมศูนย์จุดเก้าแม่นครับเดี๋ยว
เปลี่ยน จะมาเปลี่ยนให้
แม่นแม่นครับเดี๋ยวพี่เบิ้งตารางการเปลี่ยนถ่ายนะผมครับพี่ ครับตัวนี้ก็จะรองรับ บี ยี่สิบ ได้นะครับเนาะคันแม่นลูกค้าใส่ก็คือว่าใส่ได้แต่ว่าสิเปลี่ยนกรองโซลาร์เร็วขึ้นถึงสองร้อยชั่วโมง ครับแนะนำก็เป็น บี เจ็ด ดีกว่า
อ๋อก็จะเป็นวีเจ็ด
แม่นครับผม
แต่แต่แต่ขั้นนั้นยังบ่เคยเคยใส่อยู่
ครับครับ แล้วก็ตัวนี้ฟรีค่าบริการและอะไหล่บำรุงรักษาหนึ่งปีหรือว่าหกร้อยชั่วโมงนะครับเนาะ อ่าตัวนี้ก็จะฟรีตั้งแต่ห้าสิบชั่วโมงแรกสี่ร้อยไปฮอดอ่าหกร้อยไปแล้วพี่ ก็คือว่าครบห้าสิบชั่วโมงแรกเขาก็แจ้งเปลี่ยนถ่ายเพิ่นแล้วก็ สี่ร้อยจะเป็นของเหลวบนระบบกรองทุกลูกชุดใหญ่เนาะครับเนาะ แล้วก็หกร้อยเพิ่นรับประกันฮอดหกร้อยเฮาก็คือ
มันบ่ถึงแต่มันบ่ถึงสี่ร้อยมันครบอันก่อน
ครบครบอันใดพี่
แต่มัน
ครบปีนบ่
ครบที่
ก็น่าจะเบิดพี่
เขาเสียวมาให้เขาเสียวมาให้
เอา เอาเอาอัน
สร้างเสียวมาให้ไว้
อ๋อสร้างจะมาให้ไว้บ่อ๋อโอเคโอเค
เออการ
ครับเข้าใจคาดเคลื่อนพี่
เพราะว่าเสมอ
เดี๋ยวสร้างคนเอามาให้
คนส่งคนส่งก็งงกับ
มันมัน
ครับ
ลูกค้า
มันเลยใส่งานน้อย
ครับครับ ครับแล้วก็ถึงหกร้อยเด้อพี่เด้อ แล้วก็ต่อไปก็เปลี่ยนถ่ายทุกสี่ร้อยเอ้ยสี่ร้อยชั่วโมงก็จะเป็นแปดร้อย ครับแล้วก็ลูกค้ามียังสอบถามเพิ่มเติมบ่พี่
บ่
บ่มีนะครับเนาะครับเพิ่งยังสองหมื่นนะบ้าง <laughs> แต่ว่ามันก็อันเดียวกันนะพี่อันเดียวกัน อย่างแน่แต่พี่พี่สิหลงนั่นแหละผมยังหลงอยู่ผมก็มาเศร้าหาอยู่ข้ออยู่เกียร์ แต่ว่าตัวนี้พี่จะอาจจะเศร้าอยู่แถวนี้แหละ
เออมันเช่าวายอยู่หรอกเออ
เออแต่ว่ามันมันก็สะดวกพวกเขาพี่เวลาเขาเดินหน้าถอยหลัง ก็ประมาณนี้เนาะพี่เนาะ
ครับมันเคยใส่แล้วก็บ่ยาก
ครับผม
มันก็อัน